แจกสูตรวิธีการเผาแกลบดิบให้กลายเป็นแกลบดำทำไว้ใช้ในสวนในไร่ในแปลงผัก ไม่มีขี้เถ้าทำเองได้ง่าย ๆ วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะมาแนะนำวิธีการทำครับ เตรียมชุดท่อเหล็กขนาดสี่นิ้ว หากเราไม่มีชุดท่อเหล็กให้เรานำสังกะสีมาม้วน ให้มีลักษณะในรูปแบบท่อก็ใช้งานได้เหมือนกันครับทำการเจาะรูให้รอบท่อความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรครับ โดยชุดท่อของเราจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับ ชุดท่อมีความสำคัญทำให้แกลบของเราไม่มีขี้เถ้าครับ ให้เราจัดเตรียมแกลบดิบหรือว่าแกลบแห้ง เพื่อเราจะนำมาทำให้เป็นแกลบดำนั่นเองครับ ส่วนชุดท่อของเราให้ทำการเชื่อมขา หากเราไม่อยากเชื่อมขาตั้งหรือว่าเราไม่สะดวก เราก็สามารถนำไม้มามัดกับลวด เพื่อทำให้เป็นขาตั้งทำให้ไส้เตาของเราไม่ล้มนั่นเอง เราเจาะรูเพื่อให้การเผาไหม้เกิดขึ้นจากข้างใน เพราะการเผาไหม้ข้างในทำให้แกลบไม่มีขี้เถ้านั่นเอง การขุดหลุม
ทำ
หลุมของเราจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณสิบเซนติเมตรครับ เราขุดหลุมเพื่อจะจุดไฟเริ่มการเผาไหม้นั่นเองครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการจุดไฟก่อนครับ เราจะจุด